กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนี่รับกลับเข้าสู่ Clash of Clans กับพิมพ์สอนตีอีเวนต์เช่นเคยนะครับวันนี้มาอยู่กับ อีเวนต์สุขสันต์ Clashmas เหมือนเดิมนะครับเราจะเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เป็น รูปกล้วยนะครับ กล้วย ออกเสียงดีๆนะครับ เข้ามาแล้วนะครับเราจะสังเกตได้ว่าเป็นบ้านที่เราได้ตีนั้น เป็นเหมือน อะไรก็ไม่รู้นะครับผมมองไม่ออก ต้องขอโทษด้วยนะครับน่าจะเป็น ของขวัญ อาจจะนะครับแต่เป็นแบบบ้านแต่เป็นบ้าน15นะครับเราจะไป โดยขั้นแรกนะครับเราจะเลื่อนมาที่ตรงนี้เลยนะครับปล่อยน้ำยาดินไหวนะครับลงไปแล้วก็ยาซานต้าเซอร์ไพรส์นะครับอย่าให้ยาดินไหวโดน บ้านนะครับแล้วก็เรายาแชมเปี้ยนนะครับตรงนี้อย่าปล่อยสูงจนเกินไปกับต่ำจนเกินไปนะครับว่าจะโดนยาพิษได้แล้วก็ถ้าปล่อยต่ำเกินอาจจะ ไปที่อื่นได้นะครับตรงนี้ปล่อยยักษ์3ตัวกับพ่อมดแล้วก็ควีนนะครับ พอยักษ์เข้าไป ด้านในกับควีนนะครับเราจะปล่อย พ่อมดไปด้านบนนะครับ1ตัว เพื่อเป็นการ ตัดทางนะครับ มาที่เรายแชมเปี้ยนครับ เราจะสังเกตได้ว่าเรายแชมเปี้ยนจะเข้าไปด้านในครับนี่ถูกแล้วนะครับ ปล่อยเจแกเดินต่อไปนะครับถ้า คิงมาตรงนี้แล้วก็เรายแชมเปี้ยนไปตีคิงอันนั้นอาจจะเป็นปัญหาได้ครับพอเปิดกำแพงตรงนี้ครับแล้วก็ ปล่อยคิงลงไปเลยนะครับ กับยาล่องไม่ใช่ยาพิษนะครับแล้วก็ ระเบิดครับเปิดกำแพงต่อกด skill คิงเลยครับ ระเบิดครับแล้วก็แช่ไปที่เสาลาวาเลยนะครับ ระเบิดอีกครับ ตรงนั้นเราจะปล่อยหมูป่านะครับตรงนี้ลงไปหมดเลย อาจจะมี เสียงสุนัขนะครับก็ กราบขอประทานอภัย ด้วยนะครับเพราะว่า ห้ามไม่ได้จริงๆนะครับ เราจะ กด skill คัมภีร์พระเจ้าของปู่วอร์เดนตอนนี้นะครับด้านบนปล่อย กอบลินไป เก็บนะครับตรงนี้ปล่อย Barbarian นะครับ2ตัวตรง นี้กับตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการล่อ ยาพิษนะครับ หมูป่าจะตายนะครับเพราะว่าโดน บ้านระเบิดของบ้านนะครับตรงนี้ปล่อย Barbarian กับกอบลินลงไปต่อเลยครับ กราบขอประทานอภัยกับเสียงสุนัขอีกครั้งนะครับถ้า มัน ได้ยินในคลิปนะครับ ไม่รู้เห่าอะไรครับ ตรงนี้เราจะเหลือเป็นด้านบนนะครับ สูตรนี้อาจจะปล่อยตอนแรกยากไปหน่อยนะครับ แต่หลังๆอาจจะง่ายนะครับ ก็จบไปที่3ดาว 100% เต็มนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ